สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูอ้ำอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูอ้ำจะพาเด็กๆไปซื้อของที่ตลาดกับพี่กุ๋งกิ๋งค่ะ แต่เอ๊ะ เมื่อเด็กๆไปถึงตลาดแล้ว จะใช้อะไรในการซื้อของคะ โอ้ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆจะต้องใช้เงิน เพราะเงินเป็นสื่อกลางที่ใช้ในการซื้อขาย เมื่อเราต้องการสินค้าชนิดใด เราต้องแลกเปลี่ยนด้วยเงินค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปตลาด เดี๋ยวเรามารู้จักกับเงินเหรียญและธนบัตรชนิดต่างๆกันก่อนนะคะเด็กๆ เพื่อที่เวลาเราไปซื้อของ เราจะได้จ่ายเงินได้อย่างถูกต้องค่ะ เงินเหรียญชนิดแรกค่ะ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ เหรียญห้าสิบสตางค์ เหรียญหนึ่งบาท เหรียญสองบาท เหรียญห้าบาท และเหรียญสุดท้ายคือเหรียญสิบบาทค่ะ ต่อไปเป็นชนิดของธนบัตรนะคะ ธนบัตรชนิดแรกคือ ธนบัตรยี่สิบบาท ธนบัตรห้าสิบบาท ธนบัตรหนึ่งร้อยบาท ธนบัตรห้าร้อยบาท และสุดท้ายคือธนบัตรหนึ่งพันบาทค่ะ ก่อนไปตลาดนะคะ เด็กๆควรเตรียมตะกร้าหรือถุงผ้า เพื่อไปใส่ของที่ตลาด เป็นการลดการใช้ถุงพลาสติก เพื่อลดโลกร้อนนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆมีตะกร้า และรู้จักเงินเหรียญและธนบัตรชนิดต่างๆแล้ว เดี๋ยวเราไปตลาดกับพี่กุ๋งกิ๋งกันเลยค่ะ กุ๋งกิ๋งไปตลาด เรื่องโดย มลฤดีทองกอย ภาพโดย นพดลกำจรไพศาล เช้าวันอาทิตย์สดใส กุ๋งกิ๋งเล่นขายของกับน้องกระต่าย คุณแม่ชวนไปตลาดไหมลูก กุ๋งกิ๋งรีบลุกอยากไปอยากไป ตรวจดูว่ามีอะไรหมด คุณแม่จดใส่กระดาษเอาไว้ กุ๋งกิ๋งเตรียมหยิบตะกร้า ยิ้มแป้นเริงร่าอยากไปไวๆ ถึงตลาดกุ๋งกิ๋งยิ้มแฉ่ง ของสดของแห้งตั้งแผงวางขาย กุ๋งกิ๋งตามติดคุณแม่ ไม่หลงแน่แน่แม่จูงมือเดินไป นั่นแผงขายอาหารทะเลนี่นา กุ้งหอยปูปลาวางเรียงมากมาย แม่เลือกซื้อปลาสดสะอาดดี กลิ่นเหม็นไม่มีเหงือกสดตาใส เดินมาถึงแผงขายเนื้อสัตว์ มีเนื้อสารพัดเลือกซื้อตามใจ เลือกเนื้อสดสีไม่คล้ำเนื้อนุ่ม กดแล้วไม่บุ๋มจึงจะปลอดภัย แผงขายผักมีผักสดสะอาด คะน้าผักกาดถั่วหอมหัวใหญ่ ผักบุ้งกวางตุ้งกะหล่ำปี กินผักดีดีมีวิตามินมากมาย แผงขายผลไม้ใหญ่โต ละมุดส้มโอแตงโมผลใหญ่ มังคุดกล้วยส้มลิ้นจี่ คุณแม่ใจดีแวะซื้อผลไม้ แผงขายของชำสารพัด เครื่องปรุงเครื่องเทศจัดวางเรียงราย คุณแม่ซื้อเครื่องปรุงสารพัน ทั้งน้ำปลาน้ำตาลกะปิพริกไทย แผงขายไข่มีไข่นกกระทา ไข่เค็ม ไข่เยี่ยวม้า ไข่เป็ด ไข่ไก่ ซื้อไข่ต้องคอยระวัง เพราะไข่เปลือกบางจะแตกได้ง่าย ได้ของครบตามต้องการ ซื้อไอศกรีมก่อนกลับบ้านกุ๋งกิ๋งดีใจ ไอศกรีมหลายรสหลากสี อืม อร่อยดีหวานเย็นชื่นใจ กลับบ้านช่วยคุณแม่ทำอาหาร กุ๋งกิ๋งสนุกสนานได้ไปตลาดใหญ่ ซื้อของกลับบ้านเต็มตะกร้า ตลาดจ๋ารอก่อนนะ ไว้วันหน้ามาใหม่ ตลาดคือสถานที่สำหรับซื้อขายของต่างๆ มีร้านค้าหลากหลายประเภทค่ะ เด็กๆและพี่กุ๋งกิ๋งไปเจอร้านอะไรในตลาดมาบ้างคะ ร้านขายอาหารทะเล ร้านขายเนื้อสัตว์ ร้านขายผัก ร้านขายผลไม้ ร้านขายของชำ ร้านขายไข่ และร้านสุดท้ายก่อนกลับ เด็กๆและพี่กุ๋งกิ๋งได้ไปแวะซื้อไอศครีมที่ร้านไอศครีม เด็กๆไปตลาดกับพี่กุ๋งกิ๋งมาสนุกไหมคะ ที่ตลาดมีร้านค้ามากมายเลยล่ะค่ะ แต่เอ๊ะ ตลาดในชุมชนของเด็กๆ มีร้านค้าอะไรบ้างนะ แต่ช่วงนี้เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด เด็กๆจะต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง เมื่อจะต้องไปซื้อของที่ตลาดหรือร้านค้า และอย่าลืมล้างมือกันให้สะอาด ล้างมือบ่อยๆนะคะเด็กๆ วันนี้ครูอ้ำจะต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย